จตุพรชี้หลังวิกฤตคนจนพร้อมชุมนุมไปจบที่ทำเนียบรัฐบาลหลังจากที่รัฐจัดสรรเงินเยียวยา ห้าพัน บาทให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งได้มีการคัดกรองและทยอยโอนเงินให้กับประชาชนที่ผ่านการคัดกรองซึ่งมีประชาชนหลายๆกลุ่มที่ได้รับผลกระทบแต่ยังไม่ได้รับเงินโอนได้บุกไปที่กระทรวงการคลังเรียกร้องสิทธิ์ของตนเองเพราะอดใจรอไม่ไหวในกระบวนการขั้นตอนการคัดกรองเพจริงไซต์การเมืองได้มีการเผยแพร่ข้อมูลระบุว่าจตุพรฟันธงคนจนพร้อมชุมนุมแล้วปมได้เงิน ห้าพัน ไม่ทั่วถึงนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชได้กล่าวตอนหนึ่งในรายการลมหายใจพีซทีวีเวทีทัศน์ว่าไม่คาดคิดว่าปลัดกระทรวงการคลังได้พูดถึงกรณีที่มีการตั้งโต๊ะเยียวยา ห้าพัน บาทที่บอกผู้ที่มาเรียกร้องบางคนมีเงินอยู่แล้วหลายคนกระทรวงการคลังตรวจสอบแล้วพบว่าได้เงินอยู่แล้วแต่มาเรียกร้องอีกเพื่อให้ได้ต่างหากอีกไม่อยากให้สื่อมวลชนตกเป็นเครื่องมือของคนที่ดราม่าของคนที่อยากได้รายได้พิเศษรวมถึงที่บอกว่าคนที่มากินยาเบื่อหนูตายนั้นเขาก็เตรียมมาจากบ้านเพื่อตั้งใจกินในปริมาณที่พอดีเหล่านี้เป็นทัศนคติในการมองประชาชนที่ไม่ได้มองความทุกข์ของประชาชนที่ปลัดกระทรวงการคลังบอกว่าจำหน้าได้พวกที่มาร้องไห้หน้ากระทรวงการคลังเป็นพวกการเมืองอีกพรรคขอให้พูดออกมาเลยว่าพรรคการเมืองอะไรเพราะทัศนคติของการไม่แก้ปัญหาเมื่อไปชี้ว่าคนนี้เป็นคนของพรรคการเมืองก็ไม่ต้องรับผิดชอบเลยใช่หรือไม่แปลความกันว่าการเยียวยาไม่ได้เป็นหน้าที่อีกต่อไปใช่หรือไม่ผมเคยบอกการแก้ปัญหาความเดือดร้อนของคนนั้นอย่าไปมองที่เบื้องหลังให้มองที่เบื้องหน้าหากเบื้องหน้าคือความเดือดร้อนรัฐแก้ไขปัญหาให้คนเหล่านั้นก็จบเบื้องหลังจะจบโดยปริยายแต่กรณีนี้กลับเริ่มจากเบื้องหลังก่อนเพื่อที่จะไม่ต้องรับผิดชอบในเบื้องหน้าดังนั้นตนเชื่อว่าอีกไม่นานก็พังนายจตุพรระบุว่าตนชอบใจอดีตรองผู้บัญชาการทหารสูงสุดที่ออกมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าให้ข้าราชการงดรับจ่ายเงินเดือนสองเดือนจะได้ทราบว่าประชาชนมีความทุกข์อย่างไรบ้างดังนั้นการที่ปลัดกระทรวงการคลังพูดมาทั้งหมดนั้นกระทบกระเทือนต่อความรู้สึกและเป็นทัศนคติทางชนชั้นดังนั้นหากยังมีทัศนคติกันแบบนี้กระทรวงการคลังจะเป็นจุดแรกที่สำคัญเพราะการท้าทายกับความหิวนั้นเป็นมโนธรรมสำนึกหากยังปล่อยปละละเลยไว้จากกระทรวงการคลังระยะทางไม่เท่าไหร่ก็จะถึงทำเนียบซึ่งหลายคนก็มองว่าวันนี้มีพรกฉุกเฉินแต่เคยบอกว่าไม่มีพรกหรือคำสั่งอื่นใดที่มาหยุดความหิวของประชาชนได้ทัศนคติการแบ่งแยกคนทางการเมืองทั้งที่คนมีความทุกข์เป็นทัศนคติที่มีความเสียหายมากที่สุดชนวนที่เกิดขึ้นที่กระทรวงการคลังจะตอกย้ำเข้าไปในหัวใจของคนจนทั้งหลายและไปตอกย้ำของผู้รักความยุติธรรมทั้งหลายแล้วเรื่องนี้จะลุกลามหากยังไม่มีการดำเนินการใดๆต้องยอมรับความเป็นจริงว่าจะลามไปถึงทำเนียบรัฐบาลดังนั้นหลังหมดโควิด สิบเก้า แฟลชม็อบก็จะกลายเป็นโคตรแฟลชจำนวนคนที่จะเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวพยากรณ์ไว้ล่วงหน้าว่าจุดเริ่มต้นชนวนเริ่มที่กระทรวงการคลังและจะไปจบที่ทำเนียบรัฐบาล